เคยเป็นไหมครับที่เวลาเราสั่งไก่นิวออร์ลีนมากินเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันแพงนะครับ กินยังไม่ทันจุใจเลยก็หมดซะแล้วนะครับ วันนี้เราก็เลยมาลองทำกินดูเอาแบบจุกๆกันไปเลยครับ เรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ วันนี้ผมใช้ปีกไก่ครับ ใช้ทั้งสองส่วนเลยครับ ทั้งที่เป็นปีกบนแล้วก็ปีกกลางเลยครับ น้ำหนักรวมเนี่ย แปดร้อย กรัมนะครับ แล้วแต่ใครชอบเลยครับว่าจะใช้ปีกไก่แบบไหนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นผงปาปริก้านะครับ ผมใช้อยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด ช้อนโต๊ะนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยจะใส่มากใส่น้อยได้ตามใจเลยครับ และนี่ก็เป็นซอสพริกกับซอสมะเขือเทศนะครับ อันนี้ผมลองใช้แบบที่เขาผสมมาสำเร็จรูปนะครับ แต่รู้สึกว่าแบบแยกกันน่ะน่าจะอร่อยกว่านะครับ ซอสตัวต่อมานะครับ เป็นซอสหอยนางรมครับ ผมใช้อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะครับ และนี่ก็คือซีอิ๊วขาวครับ ปริมาณก็คือ สาม ช้อนโต๊ะครับ เพิ่มรสชาติเข้าไปอีกเล็กน้อยด้วยวูสเตอร์ไชร์ซอสนะครับ ซอสตัวนี้เนี่ยจะมีรสกึ่งเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับ และก็ใช้น้ำตาลทรายครับ สาม ช้อนโต๊ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้น้ำผึ้งแทนได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็คือหอมสับนั่นเองนะครับ ผมใช้เป็นหอมใหญ่นะครับ สับให้ละเอียดนะครับ เพื่อที่จะเอาไปผัดแล้วหมักกับไก่นั่นเองครับ แล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมอีกนิดหน่อยด้วยกระเทียมสับครับ และส่วนที่เราใช้ผัดนั้นก็คือเนยจืดนะครับ แต่ถ้าใครใช้เนยเค็มเนี่ยให้ลดปริมาณเกลือลงนะครับ เตรียมส่วนผสมทุกอย่างครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะผัดเนยกระเทียมแล้วก็หอมใหญ่ รวมกันนะครับ เพื่อให้ได้ความหอมก่อนนะครับ ใส่เนยลงไปในกระทะเลยครับ แล้วก็ใช้ตะหลิวเนี่ยค่อยๆเขี่ย กวาดเนยให้ทั่วกระทะแบบนี้นะครับ บางสูตรเนี่ยอาจจะไม่ใส่กระเทียมก็ได้ เพราะเขาจะเอาหอมไปผัดกับเนยเลย แต่ผมรู้สึกว่ากระเทียมกับเนยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆเลยนะครับ ถ้าเราใส่กระเทียมลงไปด้วยเนี่ยเราจะได้กลิ่นหอมที่มีมิติยิ่งขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆผัดกระเทียมด้วยไฟอ่อนๆนะครับ พอกระเทียมเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปครับ เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับ สามารถทำรับประทานเองได้ที่บ้านนะครับ ขั้นตอนมีไม่เยอะเลยนะครับ ก็ผัดไปเรื่อยๆครับ ด้วยไฟปานกลางนะครับ ผัดจนหอมเขาเริ่มสุกนะครับ หอมใหญ่เนี่ยเวลาเขาโดนไฟโดนเนย ยิ่งได้กลิ่นกระเทียมอ่อนๆมาโห จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันเย้ายวนมากเลยนะครับ เราผัดหอมใหญ่ได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะปิดไฟไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะคลุกส่วนผสมก็คือไก่แล้วก็เครื่องปรุงอื่นๆเนี่ยในกระทะเลยนะครับ เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยครับ แล้วก็คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใส่เครื่องปรุงอื่นๆตามลงไปครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ซอสหอยนางรมครับผม นี่ก็เป็นวัตถุดิบที่มีอยู่ทุกบ้านเนาะ แล้วก็นี่ครับซอสมะเขือเทศกับซอสพริกที่เราเตรียมไว้ครับ กวาดลงไปให้หมดครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปครับ และก็วูสเตอร์ไชร์ซอสนะครับ เกลือครับ น้ำตาลทรายครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยครับ และก็ผงปาปริก้าครับ นี่ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่พอนะครับ ก็สามารถเติมลงไปได้อีกนะครับ ก็ค่อยๆคลุกส่วนผสมทั้งหมดนะครับ เคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ความเข้มความอ่อนสีสันของไก่อบของเรานะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของผงปาปริก้าที่เราเลือกมาใช้นะครับ ถ้าใช้ชนิดที่สีเข้มมากๆ ก็จะได้สีแดงสดแบบนี้นะครับ แต่บางชนิดเขาก็จะสีอ่อนหน่อย เราก็จะได้สีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ไม่ว่าจะสีอะไรนะครับ ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเปลี่ยนใส่ชามหมักนะครับ เพื่อที่จะเอาไปแช่พักไว้ในตู้เย็นนะครับ นี่ครับ ไก่ของเราพร้อมหมักแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปหมักหรือไปแช่พักไว้ในตู้เย็นนะครับ เราจะคลุมแรปนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศเข้าไปในไก่ แล้วก็ไม่ให้กลิ่นของไก่เนี่ยไปรบกวนของอื่นๆในตู้เย็นด้วยนะครับ ก็คลุมสักชั้นสองชั้นนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก็หมักไก่ตามเวลาครบถ้วนแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะงง เอ๊ะว่าเราทำไก่อบทำไมเรามาเปิดกระทะนะครับ คือผมเนี่ยจะทำไก่อบนิวออร์ลีนโดยที่ไม่ใช้เตาอบ ไม่ใช้ไมโครเวฟเลยนะครับ เราก็จะใช้กระทะแค่นี้เลยครับ จริงๆก็เป็นอุปกรณ์เครื่องครัวที่เรามีอยู่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ใช้กระทะที่เป็นเทฟลอนนะครับ ก็จะทำให้ไก่เนี่ยไม่ติดกระทะนะครับ ถ้าเป็นกระทะแบบอื่นๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ไก่ไหม้ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเครื่องหมักของเราเนี่ยมีทั้งซอสและน้ำตาลนะครับ มันก็จะเป็นส่วนผสมที่ไม่ติดก้นกระทะได้ง่ายครับ แทนแทนแทน และนี่ก็คือฝาอบมหัศจรรย์ของผมนั่นเองนะครับ ใครมีฝากระทะเนี่ยก็ใช้ฝากระทะได้เลยนะครับ แต่ผมหารอบบ้านแล้วคือหาไม่ได้จริงๆครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันก่อนนะครับ รอบแรกว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับไก่เขาเริ่มสุกเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าหนังเขาเนี่ยเริ่มรัดแล้วนะครับ ก็จะมีบางส่วนที่ไม่เคลือบซอสเห็นไหมครับ เราก็ เกลี่ยเกลี่ยแล้วก็เคล้าซอสกับเนื้อไก่นะครับ ให้ทั่วนะครับ ให้ซอสเขาคลุกกับเนื้อไก่ทุกชิ้นเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปิดฝา อบต่อไปอีกนะครับ ผมใช้เวลาอบรวมๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถึง ยี่สิบห้า นาที อันนี้คือแล้วแต่ความร้อนของกระทะ ความร้อนของเตาของแต่ละบ้านเลยนะครับ ก็เช็คดูอีกรอบครับว่าเนื้อไก่ของเราเป็นอย่างไรบ้าง มีส่วนไหนที่ไหม้หรือเปล่า อันนี้คือส่วนสำคัญที่เราต้องระวังเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อไก่ เอ่อ ซอสเนี่ย เขาจะไหม้ง่ายมากๆเลยนะครับ อย่าอบไฟแรงนะครับ อบไฟเบาๆไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ไก่ที่เคลือบซอสน่ากินมากๆเลย อบต่ออีกหน่อยครับ อีกนิดเดียวก็จะได้กินแล้วครับ โอ้ ลุ้นครับ ว้าว สุดยอดเลยครับ นี่คือซอสที่เหนียวข้นหนืดนะครับ กำลังดีเลยนะครับ แล้วเนื้อไก่ก็สุกกำลังดีแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พร้อมที่เราจะเอาไป รับประทานนะครับ นี่เริ่มอดใจไม่ไหวแล้วนะครับ เนื้อไก่สวยมากเลยครับ นี่ส่วนปีกกลางครับผม เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดจานกันดีกว่านะครับ เพื่อให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับ เป็นยังไงบ้างครับ น่ารับประทานใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดการไก่จานนี้ก่อนนะครับ คือไม่ไหวแล้วอดใจไม่ได้แล้วนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนรับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ทางช่องทำกินดูยังมีเมนูอื่นๆ ทั้งของคาวแล้วก็ของหวานให้ไปลองทำกินดูกันได้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ